อมเมื่อกันชวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชมล้อแมลงมาดม
สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับเครื่องเสียงมือ2นครชัยศรีนะครับ ตัวนี้เป็น power amp 2,000 วัตต์ กล่อง 2U ลึก 16 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็สภาพดีสภาพสวยนะครับ มีรอยเล็กๆน้อยๆนะตามการใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็ภายในก็สวยงามดีนะครับ สวยงามดี ภายนอกก็จะมีรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ ด้านหลังก็มีครบทุกอย่างนะ มีแจ็คสัญญาณเป็นแจ็คโฟนนะครับ มี XLR 3 ขานะครับ แล้วก็มีไปคอนนะครับ ที่ต่อสายแบบธรรมดาก็มีที่ต่อสายลำโพงแบบหมุน ฟิวส์3ตัวนะครับ ปกติเลยตามเครื่องประกอบปกตินะครับ ตัวนี้ผมก็เปลี่ยน volume นะครับเปลี่ยน volume เปลี่ยนแจ็คสัญญาณหลังให้ใหม่นะครับ ก็จะได้ใช้แบบไม่คอกแคกนะ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ดีปกตินะครับ ตัวนี้ราคา 7,700 บาทรวมส่งนะครับ 7,700 บาทรวมส่ง สนใจทักกันมานะครับ ที่ Facebook เครื่องเสียงมือ2นครชัยศรีนะครับ หรือ Facebook Chonlatee sound สเปคประมาณนี้นะ เอาไปขับพวก 18 นิ้วคงหล่อนะครับ ค่า 2 ดอกกำลังพอดีพอดีนะครับ หรือใครเอาไปใช้ 15 นิ้วก็ได้นะ 15 นิ้วก็ค่า 3 ดอกได้เลยนะครับ แบบนี้ ตัวนี้ใครสนใจก็ทักกันมานะครับ
What would I do without your sweet mouth? Drawing me in and kicking me out. Got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. So on that beautiful night. I'm on your magical mystery ride. And I'm so dizzy, I don't know what hit me, but I'll be alright. Your head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy like no 'Cause all of me loves all of you. Loves your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. My end.
อยากจะได้อยู่ละเคียงคู่เนียนัวแต่ค่าตัวของน้องคงแพงใบแดงแดงตั้งร้อยใบพันใบ จะเอาที่ไหนมาแต่งกับน้อง ขอรับรองไว้ เพียงลมลม แม่เอวกลมรักพี่บ้างหรือเปล่าพี่สิรักเจ้าจนลืมเป็นลืมตา
กิ่งก้านใบทานแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม ล้อแมลงมาดมทั่วทั้ง
นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ดีปกตินะครับ power 2,000 วัตต์ กล่องสูง 2U ลึก 16 นิ้วนะครับ ตัวนี้ราคา 7,700 บาทนะครับ 7,700 บาทรวมส่งนะครับ สภาพก็พอดูดีอยู่นะครับ มีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เครื่องก็ยังดูดีอยู่นะครับ ใช้งานได้ดีปกติทุกอย่างนะครับ ปกติที่ผมขายนะ ก็จะเปลี่ยนแจ็คหลังให้ เปลี่ยนวอลลุ่มให้ใหม่นะครับ ไม่มีข้อแคกใช้งานได้ยาวๆนะครับ โอเค ตามนี้ ใครสนใจทักมาครับ Facebook เครื่องเสียงมือ2นครชัยศรีนะครับ หรือไม่ก็ไปที่ Facebook Chonlatee sound นะครับ ได้ทั้ง2เพจนะ ร้านเดียวกันนะครับ ได้ทั้ง2เพจ